สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องใน Facebook YouTube ครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับคันนี้เป็น Nissan Big M นะครับฝาแดงนะครับปี สี่สิบ นะครับคันนี้ นะครับ ตามสภาพตามรูปนะครับ ข้างหลังเป็นยางบรรทุกนะครับ คอกลงเล่มเรียบร้อยกระบะแม็กไลเนอร์นะครับภายในเบาะ เป็นผ้ากำมะหยี่สวยนะครับไม่ขาดครับ ภาษีนะครับก็เป็นภาษีตุลาหกหกนะครับ ภาษีตุลาหกหกคัสซีสวยทั้งเส้นไม่ผุไม่ดามนะครับ ครับคัสซีสวยทั้งสองเส้น ไม่ผุไม่ดามนะครับคัสซี นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้ดูรอบคันระบบไฟออกครบนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เดี๋ยวเรามาชม คัสซีข้างหนะครับคัสซีนะครับ สีสวยนะครับไม่ผุไม่ดามนะครับทั้งสองเส้นนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับเอกสารก็พร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาด อันนี้เป็นภายในครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราต้อง ขออนุญาตติดเครื่องนะครับ อ่า อ่านี่เป็นเครื่องยนต์ครับ เครื่องติดแล้วนะครับครับ อันนี้ ไม่ไอไม่พ่นนะครับ เสียงเครื่องนิ่มครับเดินเรียบครับไม่สะดุดนะครับ น้ำก็หมุนเดินวนปกติครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนะครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ระบบแอร์แอร์มีระบบนะครับแอร์มีระบบหน้าคอมใช้ได้นะครับคอมไม่เสียนะครับ อ่านี้ตัวนี้ครับจะได้เป็นพวงมาลัย power นะครับ อันนี้เป็นของติดรถนะครับส่วนกระปุกนี้ซื้อมาใส่ใหม่นะครับเนี่ย เนี่ยของเก่ามันชำรุดครับ อ่าเลขคานยังอยู่นะครับรถ รถ โดยรวมรถได้เดิมครับ รถได้เดิม นะครับดูแค่แผงกันฝุ่นความร้อนกันความร้อนครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ฝากระโปรงก็เป็นฝาเดิมนะครับฝาเดิมโรงงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเลขเครื่องมืดไปหน่อยครับ มองไม่เห็นครับ แต่โอเคครับสวยครับเห็นครับ เลข เครื่องครับสวยๆนะครับ ประมาณนี้ครับ